โอเล่ไม่เคยเห็นโดรนฮะดูดิฮะจะจับโดรนครับผม นี่ครับจะจับโดรนครับผมนี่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  จะจับโดรนนั่นน่ะ ดูสิฮะ ปูเป้จะพาโอเล่จับโดรนครับขี่ช้างไล่จับตั๊กแตนครับผม เนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย โอเล่เอาครับเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเนี่ยดูสิฮะ เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ เอาเรื่องเลยเนี่ย เอาเรื่องเลยฮะ นี่เขาเรียกขี่ช้างไล่จับตั๊กแตนครับผมทุกวันนี้ตั๊กแตนเราบินแบบ มีแสงด้วยครับแสงเหมือนโดรนอะ เฮ้ยตั๊กแตนรุ่นใหม่ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ปูเป้ถูกใจใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะบนลูกหัวเราแล้ว นั่นไง
ไปไหนแล้วอ่ะไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเล่สู้สู้ละสู้ละสู้ละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ขี่ช้างจับตั๊กแตนครับโอ้ย
เต็มหน้าเลย
ขี่ช้างจับตั๊กแตนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยครับ